สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพิสูจน์ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับ โดยทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับ จะเกี่ยวกับรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ โดยได้กล่าวไว้ว่า ความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับยกกำลังสองเนี่ยจะเท่ากับ ด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองเนี่ยแล้วนำมาบวกกันทั้งสองด้านนะครับอ่าโดยในรูปนี้นะครับ จะเท่ากับ a กำลังสอง บวก b กำลังสองนะครับ แล้วจะเท่ากับด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ c กำลังสองนั่นเองนะครับอ่า แล้วครูอ่ะก็จะเอาสามเหลี่ยมรูปนี้นะครับนำมาหมุนแล้วก็นำมาต่อกันนะครับ หมุนสี่ครั้งได้นำมาต่อกัน จะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปใหญ่รูปนี้นะครับ โดย ขีดสัญลักษณ์นี้นะครับ ครูก็จะหมายถึงว่า ด้านตรงนั้นนะครับ คือมีความยาวเนี่ยเท่ากันนะครับ โดยเห็นไหมครับว่าตรงนี้นะครับ คือครูแทนด้าน A นะครับ แสดงว่าด้านตรงนี้ขีดเดียวก็คือ A นั่นเอง อ่า สำหรับ B และ C นะครับ ครูก็ ใช้สัญลักษณ์แทน เช่นเดียวกันนะครับอืม อ่า ต่อไปนะครับ ครูก็จะมา ตั้งชื่อสี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมรูปนี้ครูให้ชื่อว่าสี่เหลี่ยม A B C แล้วก็ D นะครับ อ่า ส่วนสี่เหลี่ยมด้านในนะครับ ครูให้ชื่อว่า P Q R แล้วก็ S นะครับ อ่า แล้วก็ครูจะให้ เอ่อ มุมนะครับ ชื่อมุมตรงนี้เป็นมุม X นะครับ ตรงนี้เป็นมุม Y อ่า เมื่อสามเหลี่ยมรูปนี้นะครับ หมุน อ่า แสดงว่ามุม X นะครับ จะไปอยู่ตรงนี้นั่นเอง มุม Y ก็หมุนแล้วก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น X ตรงนี้เป็น Y นะครับ ตรงนี้เป็น X ตรงนี้เป็น Y นั่นเอง อ่า แล้วก็ จำได้ไหมครับว่า ผลบวกของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมนะครับ จะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใช่ไหมครับ อ่า โดยเรารู้แล้วใช่ไหมครับว่าด้านนี้มุมนี้นะครับเป็นมุมฉากนะครับ แสดงว่า ผลบวกของ x บวก y นะครับ จะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ เก้าสิบ เท่ากับ เก้าสิบ องศานั่นเองนะครับ อ่า ผลบวกของมุม x กับมุม y นะครับ อ่า เมื่อเรามองในจุดนี้นะครับ เห็นไหมนะครับว่ามันเกิดจากมุม x บวกมุม y และมุมที่เราไม่รู้ตรงนี้นะครับ รวมกันเนี่ยจะเท่ากับมุมตรงนะครับ คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ แสดงว่ามุม x บวกมุม y บวก มุมอะไรไม่รู้นะครับ ครูให้ชื่อ แทนเป็นสี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ แต่เรารู้แล้วใช่ไหมครับว่าเมื่อกี้เนี่ยมุม x บวกมุม y เนี่ยเท่ากับ เก้าสิบ องศาบวกสี่เหลี่ยมนี้นะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ แสดงว่าสี่เหลี่ยมที่ครูแทนนะครับ จะเท่ากับ เก้าสิบ องศานั่นเองอ่า นั่นหมายถึง มุมนี้นะครับ เป็นมุม เก้าสิบ ก็คือมุมฉากนั่นเอง อ่า เหมือนกันทั้งสี่มุมนะครับ แล้วก็ เอ่อ เห็นไหมครับว่า ด้านนี้นะครับคือด้าน C นะครับ และเห็นไหมครับสัญลักษณ์มันเหมือนกัน แสดงว่าด้านทุกด้านเนี่ยมีความยาวเท่ากัน คือยาวเท่ากับ C หน่วยนั่นเองนะครับ ดังนั้นสี่เหลี่ยม พี คิว อาร์ เอส นี้นะครับ เป็นสี่เหลี่ยม จัตุรัสนะครับ อ่า โอเค ครูก็จะมาเริ่มเขียนการพิสูจน์นะครับ อย่างแรกที่เราได้มาก็คือ สี่เหลี่ยม A B C D นะครับ เป็น สี่เหลี่ยม จัตุรัสนะครับ ที่ยาวยาวเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้ อ่า ตรงนี้ยาว B ใช่ไหมครับ ตรงนี้แทน A แสดงว่ายาว B บวก A นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน ตรงนี้แทน B ตรงนี้แทน A นะครับ บวกกันก็จะมีความยาวเท่ากับ A บวก B ในทุกๆด้านนะครับ อ่า ยาว A บวก B หน่วยนะครับ อ่า แล้วก็เรารู้อะไรอีกเมื่อกี้ มุม มุม x บวกมุม y นะครับ เท่ากับกี่องศา เก้าสิบ องศานั่นเองนะครับ เท่ากับ เก้าสิบ องศานะครับ อ่า แสดงว่ามุม แล้วก็เรารู้อะไรอีก มุม พี คิว อาร์ นะครับ อ่า เป็นมุมฉาก ซึ่งมีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศา มุม คิว อาร์ เอส ก็มีขนาด เก้าสิบ องศานะครับ อ่า แสดงว่ามุมทุกมุมนี้นะครับ มีขนาดเท่ากันนั่นเอง พี คิว อาร์ นะครับ เท่ากับมุม Q มุม R มุม S เท่ากับมุม R S P นะครับ เท่ากับมุม S P Q นะครับ อ่า ซึ่งถ้าขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศานั่นเอง อ่า แล้วก็ เราก็จะได้ว่า สี่เหลี่ยม P Q R แล้วก็ S นะครับ เป็นสี่เหลี่ยม จัด จัตุรัสนะครับ อ่า อ่า แล้วเราก็จะมาลองดูรูปสี่เหลี่ยมนี้นะครับ รูปสี่เหลี่ยมนี้นะครับ รูปสี่เหลี่ยมใหญ่ ซึ่งก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ที่มีความยาวแต่ละด้านก็คือ A บวก B นะครับ อืม ก็จะมีพื้นที่นะครับ เท่ากับ A บวก B ทั้งหมดกำลังสองใช่ไหมครับ อ่า ซึ่งสี่เหลี่ยมรูปใหญ่นี้นะครับ ตามรูปนี้ มันก็เกิดจากรูปสามเหลี่ยมเนี่ย สี่รูปนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ มาบวกกัน แล้วก็รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสข้างในอีกหนึ่งรูปนะครับ อ่า และรูปสามเหลี่ยมสี่รูปนี้นะครับ เป็นสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการนะครับ เพราะเกิดจากการที่เราหมุนแล้วก็นำมาต่อกันนั่นเอง อ่า ต่อไปครูก็จะพิสูจน์ต่อนะครับ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม A B C D นะครับ เท่ากับเกิดจาก อ่า สี่เหลี่ยมด้านในก่อนเลยก็คือสี่เหลี่ยม P Q R S นะครับ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม P Q R S นะครับ บวกกับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมกี่รูปครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นั่นเอง อ่า บวกกับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมสี่รูปนั่นเอง อ่า ต่อไปนะครับครูก็จะมาหาพื้นที่ พื้นที่ของสี่เหลี่ยม A B C D นะครับ เกิดจากที่เรากล่าวไว้ข้างต้นก็คือ A บวก B นั่นเองนะครับ ซึ่งสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ สูตรมันก็คือด้านคูณด้านนะครับ ด้านก็คือ A บวก B คูณด้านก็เหมือนกันนะครับ A บวก B คูณ A บวก B ก็คือ A บวก B ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ เท่ากับพื้นที่ของสี่เหลี่ยม P Q R S P Q R S ก็คือสี่เหลี่ยมรูปนี้นะครับ ซึ่งเกิดจาก C คูณกับ C นั่นเอง อ่า ซึ่งหมายถึง c ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ บวกกับพื้นที่ของสามเหลี่ยมสี่รูปนะครับ ก็คือ สี่ คูณกับ รูปหนึ่งอ่า ลองครูจะคิดรูปนี้นะครับ อ่า สามเหลี่ยมรูปนี้พื้นที่ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับฐาน ฐานคือ b นะครับ คูณสูงคือ a อ่า โอเคครับ เศษหนึ่งส่วนสองคูณกับ อ่า ครูสลับ อ่า a b ก็ได้ครับ เพราะการคูณมีการสลับที่นะครับ อ่า อ่า สังเกตนะครับ a บวก b ทั้งหมดกำลังสองนะครับ มันก็คือกำลังสองสมบูรณ์นะครับ อ่า ครูก็จะ มันก็จะได้ หน้ากำลังสองก็คือ a กำลังสองบวกกับสองหน้าหลังก็คือ ab นะครับ บวกกับหลังกำลังสองก็คือ b ยกกำลังสองนะครับ เท่ากับ ตรงนี้ก็คือ c กำลังสองบวกกับ สี่นะครับ สี่ตัดกับสองได้ สองนั่นเอง อ่า สองคูณกับ a b นะครับ อ่า เห็นไหมครับว่าทั้งสองข้างของสมการเนี่ยมีตัวร่วมกันก็คือ สอง เอ บี กับ สอง เอ บี นะครับ ดังนั้นเนี่ยครูก็จะลบ นำ ลบ สอง เอ บี นะครับ มาบวกทั้งสองข้างของสมการนะครับ ก็จะได้เป็น a กำลังสองบวก b กำลังสองนะครับ เท่ากับ c กำลังสองนะครับ อ่า เห็นไหมว่ามันจะตรงกับอะไร a กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับ c กำลังสองเนี่ย เท่ากับที่ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับ เขาได้กล่าวมาไว้ข้างต้นนะครับ อ่า เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับการพิสูจน์ ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะครับ และรู้ที่ไปที่มาของมันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ